ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะได้เห็นการร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนกับโรงพยาบาลสนามที่อำเภอแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ที่ทำงานร่วมกันและสามารถลดจำนวนผู้ป่วยและสามารถที่จะปิดโรงพยาบาลสนามได้สำเร็จนะคะไปติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
สวัสดีครับผมสุรชัยศรีนรจันทร์ครับนักข่าวพลเมืองจากศูนย์ข่าวโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยแม่โจ้แห่งนี้ครับตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบห้า วันที่เราได้เปิดทำการโรงพยาบาลสนามแห่งนี้น้ำใจของผู้คนหลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสายทั้งเงินบริจาคและสิ่งของสนับสนุนอาหารอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า นอกจากปัญหาด้านสุขภาพยังส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจร้านค้าร้านอาหารต่างๆอย่างกว้างขวาง แต่ตลอดระยะเวลาของการเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งนี้มีน้ำใจหลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสายทั้งเงินบริจาคเพื่อการจัดซื้อสิ่งของที่จำเป็นน้ำดื่มอาหารและอุปกรณ์ทางการแพทย์จากผู้ประกอบการร้านค้าทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงประชาชนทั่วไปสิ่งของเหล่านี้ที่ผู้บริจาคเข้ามาได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าอำนวยความสะดวกให้กับผู้สัมผัสโรคทีมแพทย์และสนับสนุนการทำงานของฝ่ายสนับสนุนอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้รองศาสตราจารย์ดรวีรพลทองมาขอบพระคุณในนามโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ทำให้ ยี่สิบสาม วันของการเปิดโรงพยาบาลสนามของมหาลัยแม่โจ้นะครับได้ทะลุบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็สู้ภัยโควิดไปด้วยกันครับ
กำลังใจของทุกท่านคือเสบียงสำคัญในการต่อสู้ครั้งนี้แม้สถานการณ์จะวิกฤตสักเพียงใดแต่น้ำใจของคนไทยไม่เคยจางหายต่างร่วมไม้ร่วมมือและสู้ไปพร้อมๆกัน
แม้โรงพยาบาลสนามแห่งนี้จะปิดลง แต่สิ่งของที่ยังคงเหลืออยู่ จะถูกจัดสรรไปใช้ประโยชน์ในการควบคุมโรค ได้แก่ จุดฉีดวัคซีนที่ว่าการอำเภอสันทราย สนับสนุนการทำงานของโรงพยาบาลสันทราย ตามเจตนารมณ์ของผู้ให้ นี่คือการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่
สุรชัยศรีนรจันทร์นักข่าวพลเมืองศูนย์ข่าวโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยแม่โจ้